Yes sir สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile โอเค วันนี้ไปแบบรีบๆเลย เรามาสไตล์ไม่เสียเวลาอยู่แล้ว ก็เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการรีวิวเจ้าตัว skin JAK ระดับ Mythic และก็อัพสุดไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มารับชมนะครับ ก็คือมันเป็นคลิปที่ผมพยายามตัดต่อให้ได้ชัดที่สุด setting ทุกอย่างให้ชัดที่สุด เพื่อที่ทุกคนเหมือนกับไปเล่นเองเลยนะครับ ใครที่อยากจะรับชมเรื่องของการรีวิว skin ก่อนหน้านี้ โดยการเปิดสุ่มเสียกี่บาททุกบาทคือผม ขอนิดนึง ขอเรื่องนิดนึง ยังมีคนมาถามผมอีกนะว่าเฮ้ยพี่มันเสียกี่ CP คือผมทำไว้แบบว่าเป๊ะมากเลยนะ ผมใส่ตัวหนังสืออะไรไว้หมดแล้วนะครับ ใครที่ถามผมมาเนี่ย รบกวนดูคลิปให้จบด้วยนะครับผม โอเคนะ ก็นั่นแหละครับผมเจ้าตัว JAK เนี่ยมันมีเรื่องของ Echo เข้ามา วันนี้ผมจะมารีวิว Echo ที่เราสามารถได้รับจากการที่เรามีเจ้าตัวคลิก 6 นะครับผมระดับ Mythic ที่อัพไปเลเวล 5 และก็ JAK ระดับ Mythic ที่อัพไปเลเวล 5 เช่นกันนะครับ ซึ่งเราจะได้เป็น camo 2 ตัวก็คือ camo ของคลิก 6 และก็ JAK นะครับ รับเลยแล้วกัน นี่ครับมันมาแล้วเฮ้ย มาเลยครับ แล้วซึ่งสิ่งที่เราได้รับนะครับ มันจะมาอยู่ที่ camo นะสำหรับหลาย ๆ คนที่แบบอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่มันมาจากไหนนะครับ ก็คือกดมาตรงนี้เลยครับฟึบเข้ามานะ แล้วก็จะเจอคำว่าลวดลายนะครับ กดเข้ามาที่ลวดลายเลย สังเกตเห็นได้ไหมว่ามันจะมีแบบ camo พิเศษ camo ทรายงูอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องทำภารกิจกันเอาเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลาย season เนี่ยทุก season นะครับผมบอกเลยว่าสวยทุกอัน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ JAK กันก่อนดีกว่านะครับผมซึ่ง JAK เนี่ยมันก็จะมีลาย camo หลายชิ้นมาก เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแบบว่าช้าๆ โดยที่ผมไม่ตัดช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้เห็นแบบชัดๆนะ โดย camo แรกนะครับก็เป็น camo ทองนะครับทุกคนนี่เลยครับ camo ทองคือแบบชัดเจนมากนะครับว่าเป็นทองนะสิ่งที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแบบพวก จะงอยเล็กๆ ที่เป็นแหลมๆนะออกมาก็ มันมีบางชิ้นที่ไม่เปลี่ยนสีซึ่งมันตัดกันสวยมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแพลตินัมนะครับนี่เลยเฮ้ยตัวนี้ก็สวยมากนะครับ อันนี้ผมอัปเกรดจนเต็มแล้วนะครับสำหรับ JAK เจ้าตัวนี้นะ ซึ่งมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการอัปเกรดแบบขั้นสูงนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวนี้เลยครับ ซึ่งผมก็ไม่มีอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่ตัวนี้คือสวยมากๆครับทุกคนดูดิ แต่ผมคิดว่าทองเท่กว่า ต่อไปเพชรนะครับ นี่คือเพชรครับผมทุกคนครับ เพชรคืออย่างเอาเลยว่ะ สวยมากๆนะครับ เพชรคือสวยเลยอ่ะ ผมชอบเลยนะครับสำหรับตัวเพชร ต่อไปเราไปลาย season แล้วกันนะครับ ลาย season เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ season แบบ ใหม่ๆก่อนแล้วกันนะครับโดย season แรกก็จะเป็น season ที่ 14 นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน season 14 ผมรู้สึกว่าเข้าดีนะ เพราะว่าสีเขาเนี่ยออกไปทางธีมเดียวกันนะครับ อย่างเท่ ต่อไปก็เป็น season 13 นะครับ season 13 ก็รู้สึกว่า มันดูผิดแปลกไปนิดนึง แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนั่นแหละทุกคน season 13 ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โหเท่ว่ะ ต่อไปก็ season 12 นะครับ season 12 ก็ประมาณนี้เลยครับ คล้ายกับ season 14 เหมือนกันนะ แจ๋วครับ ต่อไป ซีซั่น11 นะครับ โทนนี้จะแปลกหน่อย จะออกมาเป็นสีแบบระยิบระยับนิดนึงนะครับ โทนสว่างนิดนึง แต่ว่าถ้าใครชอบก็จัดเลยครับสำหรับซีซั่นนี้ ผมรู้สึกว่า JK เนี่ยมีหลายซีซั่นมากๆ เพราะว่ามันเป็นปืนที่เข้ามานานแล้วแหละ มันก็เลยแบบมีหลายซีซั่น เฮ้ย อันนี้แบบลวดลายออกไปทางน้ำแข็งเลยนะ เหมือนกับเป็นลวดลายที่เราเพิ่งจะได้มาเนี่ยแหละทุกคน นี่เลยครับ โคตรเท่ อันนี้เป็นลวดลายของซีซั่นที่เท่าไหร่เนี่ย ซีซั่นที่ 10 นะครับ ต่อไปเป็นโทนมืดแล้วของซีซั่น9นะครับ โอ้โห ซีซั่น9อย่างดุ ผมบอกเลยว่าซีซั่น9โคตรดุ สุดเลยว่า ซีซั่น9ดุจริงครับทุกคน โคตรเอา ต่อไปก็เป็นซีซั่นที่ 7 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิซีซั่น8 ซีซั่น8นี่ครับ โอ้อันนี้ก็ออกเป็นโทนน้ำแข็งอีกแล้วนะครับ น้ำแข็งตัดไฟมันก็เท่ไปอีกแบบนะ ถ้าเป็นแบบน้ำแข็งตัดไฟแบบเนี้ยทุกคน เอาเรื่อง และต่อไปก็เป็นดิสโก้เลยครับ ซีซั่นที่ 7 ครับ <laughs> ผมว่ามันไม่ค่อยเข้าอ่ะ มันผิดตรีไปนิดนึงนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค ต่อไปก็เป็นซีซั่นที่ 6 นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าซีซั่นที่ 6 สวยแน่นอน เพราะว่าซีซั่นที่ 6 ตั้งแต่ camo ซีซั่นเก่าๆนะครับ มันจะมีเรื่องของการขยับเขยื้อนของเจ้าตัว camo ด้วย ซึ่งซีซั่นที่ 6 นี่คือแบบ โอ้โห ขยับกันแบบ เวอร์จัดนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นซีซั่นที่ 5 นะครับ ซีซั่นที่ 5 ก็เป็นหินอ่อนนะ อันนี้เท่ดี อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ หูยพอมันตัดไฟแล้วมันแบบ มันเท่ทุกอันนะครับสำหรับผมนะ พอมันตัดกันอะโอ้โห อันนี้ไม่อยากจะพูดถึงเลยซีซั่นที่ 4 ครับ ซื้อผมไม่มีหูยซีซั่นที่ 4 คือแบบ โอ้โห เข้าที่สุดใน camo ทุกอันแล้วนะครับสำหรับซีซั่นที่ 4 นะ ผมชอบเลย อันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนผมนะครับ คือมันเป็นตรีมลาวา แล้วก็มีไฟตรงปีกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเวอร์ครับ อันนี้เวอร์จริง ต่อไปก็เป็นซีซั่นที่ 3 นะครับ ซีซั่นที่ 3 ก็สวยเช่นกันนะครับ ดูเป็น ไก่เงินล้านดุ <laughs> คือคลิปนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิคลิปที่แล้วนะครับ คอมเมนต์ไก่เงินล้านเยอะมากนะครับผม ไม่รู้ว่ามันเหมือนไก่เงินล้าน มันน่าจะเหมือนนั่นแหละ คนคอมเมนต์มาเยอะขนาดนี้ ต่อไปก็เป็นซีซั่นที่ 2 นะครับ ซีซั่นที่ 2ปุ๊บ ซีซั่นที่ 2 ก็ขยับได้เช่นกันนะครับ ดูดิ แต่ว่าซีซั่นที่ 2 มันแบบ มันเป็นการขยับที่มันเป็นไม่ได้เป็น dynamic เลย มันไม่ได้ไหลไปตามเป็นคลื่นนะ แต่ว่ามันกระพริบกระพริบอะส่วนนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ซีซั่นที่ 4 ผมว่าสวยสุดแล้ว โอเค ต่อไปก็ซีซั่นที่ 1 นะครับ rare super อภิมหา rare ถ้ามีซีซั่นที่ 1 เนี่ย คือมันสวยที่สุดใน camo อยู่แล้วนะครับ ใส่กับกระบอกไหนก็เวอร์ แต่ว่าดูฮะ พอใส่กับซีซั่นที่ 1 โคตรดุ ดุจัดๆเลย โอเค ต่อไปก็เป็นเจ้าตัว มันไม่ใช่ซีซั่นนะครับ อันนี้มันได้จากการเล่น ซอมบี้นะครับผมทุกคนครับ เป็น camo ซอมบี้เนาะ นี่ครับ camo ซอมบี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ ดูอวกาศดีนะ เออว่ะ camo ซอมบี้ผมต้องไปเก็บแล้วปะเนี่ย อย่างเท่ ต่อไปนี่เลย camo สุดฮิตไม่ใช่สุดฮิตดิสุดแพงนะครับเพราะว่า camo นี้ต้องเสีย CP ไปถึงแบบประมาณไม่ใช่เสีย CP ดิเสียเงินไปแบบเกือบ 20,000 เพื่อจะได้ camo ตัวนี้ครับ โอ้โหเกือบ 20,000 จริงๆทุกคนไม่ได้ล้อเล่นนะครับเกือบ 20,000 นะ โอ้โหโคตรเอาว่ะ เล่นกันเป็นเกือบ 20,000 เลยเหรอวะ โคตรสุดโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้ง camo ตัวนี้แล้วก็ไปเล่นกันนะครับทุกคนนี่เลยโคตรแจ่มไอตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะไปแค่ JK เอาเป็นว่าผมไปทั้งคลิก 6 เลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการไปดูเนาะคือผมก็จะมีเซตของเจ้าตัว JK ที่ไม่มี camo แล้วก็มี camo เนาะแล้วก็คลิก 6 ที่มี camo แล้วก็ไม่มี camo เช่นกันนะครับเดี๋ยวลองไปรับชมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็นี่เลยนะครับสำหรับคลิก 6 นะไอเดรกนะครับทุกคนตัวนี้เลยครับซึ่งผมก็ได้ทำการอัปเกรดมาจนเต็มแล้วแหละและผมจะใส่เอฟเฟกต์ทั้งหมดก่อนเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ได้ skin นี้มาเนี่ยก็น่าจะอัปเกรดจนถึงเลเวล5กันหมดแล้วแหละถ้าอยากจะได้ camo ตัวนี้เนาะผมก็เลยจัดเซตให้มันเป็นเลเวล5ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ลวดลายนะครับผมได้รีวิวไปหมดแล้วนะสำหรับเจ้าตัวคลิก 6 ใน skin นี้ผมทำคลิปไปแล้วเพราะว่าผมเคยมีไปแล้วโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็น camo เจ้าตัวปึ้งล่าสุดโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับไปทุกคนลุยครับ
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอเค ผมขออนุญาตมาดูตรงนี้นะครับ คือในตอนนี้ผมก็ได้สังหารศัตรูเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ของตัวปืนทั้งสองกระบอกไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นของ JK นะทุกคนแต่ว่าพอกดดูท่าทางแล้วเนี่ย ไฟมันจะหายไป แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ติด camo อะไรเลยนะครับ ตัวปืนก็จะเป็นสีดำออกอึมครึมนิดนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องโดยปกติของเขาอยู่แล้วนะสำหรับเจ้าตัว JK นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แสงสีอะไรเนาะทุกคน เห็นปะอันนี้คือสีของเขาจริงๆแหละ ก็จะประมาณนี้ แต่ผมรีวิวคลิปที่แล้วไปแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับ นี่ครับตอนที่เรา reload กระสุนนะครับ อ่ะฮะ ประมาณนี้ และต่อไปตัวนี้นะครับ เป็นตัวของคลิก 6 นะครับผมที่ได้ทำการสังหารศัตรูเพื่อที่จะอัปเกรดแสงสีเสียงไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ครับ โอ้โห เอาเรื่องจัดๆว่ะ คือถ้าเปิดตัวของเขานี่ดูเท่อยู่แล้วนะครับเท่จริงนะผมชอบมากนะสำหรับตัวคลิก6ตอนถ่ายหน้าปกนี่คือสวยจัด <laughs> ผมบอกแค่นี้แหละ โคตรเอาว่ะ หูยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องการอัปเกรด camo กันแล้วนะครับไปทุกคนไปดูนะครับกระบอกแรกผมขอไปคลิก6ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับพอเราอัปเกรดมาแล้ว อุ๊ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้คือมันมีเขาเรียกว่าความเย็นนะแต่ผมเปลี่ยนมา จริงๆแล้วตัวของคลิก6เนี่ยมันก็เป็นน้ำแข็งตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นี่ครับมันก็เป็นน้ำแข็งตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าหากว่าเราเนี่ยทำการเปลี่ยนนะจากน้ำแข็งเนี่ยมาเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คลิก6อาจจะดูไม่เปลี่ยนเยอะแต่ว่าก็ถือว่าเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนไม่ใช่ว่าจะไม่เปลี่ยนเลย โอเคแต่คลิก6เนี่ยผมจะไปรีวิวเล่นแยกเรื่องของของแต่งล้วนๆนะครับ อีกคลิปหนึ่งแน่นอนแล้วนี่นะครับเป็น skin ของ JAK ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ดูรู้สึกเย็นหรืออะไรมากขึ้นนะครับ โอเค นี่ครับนี่คือ camo ของเขา ซึ่ง camo นี้ผมบอกเลยว่า ได้มาในราคา เกือบ 20,000 ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะเว้ยทุกคน คือต้องอัพทั้ง2กระบอกเพื่อที่จะได้ camo นี้มา คือใครใช้ camo นี้คือรวยกันเหรอ <laughs> คือบอกเลยว่าเจ็บหนักมากเหยื่อการตลาดไปเรียบร้อยฮะแล้วมันเป็นเกล็ดเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งแต่มันก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าตัวปีกตัวไฟมันก็เป็นไฟอยู่แล้วพอไฟมันติดใช่ปะฟุ่ม นี่ครับมันก็จะเคลือบแบบว่าฮาคิไฟนะครับ ประมาณนี้เลยครับ โอ้โห สุดเกินโอเคเดี๋ยวเราลองวิ่งกันดูสักหน่อยแล้วกันนี่พอตอนวิ่งของ JK นะครับก็ประมาณนี้เลยครับผม โอ้โห เท่อยู่นะตอนเดินนะครับอันนี้คือตอนเดินของ JK ครับผมไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับชมกันแล้วกันนะครับเป็นการรีวิวก่อนเพราะว่าหลายคนแบบทักท้วงผมมาเยอะมากนะว่าให้พี่รีวิวแบบละเอียดหน่อยสำหรับเจ้าตัว camo ใหม่ผมก็จัดให้เลยนะครับ นี่ครับชัดตาแตกเหมือนเล่นเองเลยทุกคนอย่าลืมปรับภาพเป็น 2K ด้วยนะครับ อุ้ยตอนถือวิ่งนี่คือเท่มากครับ ชอบเลยมาดูตอนยิงหน่อยแล้วกัน อุ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยพอใส่สีนี้มันดูไม่ดุแต่ว่ามันดูแลครับ งงปะเนี่ยมันดูไม่หลุไม่หลุอะไรวะมันดูไม่ดุแต่ว่ามันดูแลขึ้นนะครับมันดูแลนะ โอเคแต่ว่าใครอยากจะเห็นผมเล่น JK กระสุนไฟนะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะคนดูก็ยังไม่ค่อยดูเยอะนะครับยังไงก็ฝากไปดูด้วยนะครับคลิปของ JK กระสุนไฟนะครับผมได้ทำการลองเล่นไปแล้ว อยากเอาหน้าช่องเลยนะครับแต่ว่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคลิก6นะครับตอนถือวิ่ง ว่าคลิก6ดูสวยขึ้นนะครับเอ้ยผมรู้สึกว่าชอบนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสีมันก็จะเป็นน้ำแข็งแบบจืดชืดมากนะครับแต่ว่าพอใช้เป็นเจ้าตัวคลิก6ตัวนี้คือแสงมัน drop ลงมานิดนึงมันดูดุขึ้นนะครับแตกต่างจากตัว JK ที่ดูดุน้อยลงแต่ว่าตัวนี้คือ ดุขึ้นว่ะ ตอนเล็งครับ ตอนเล็งอะไรก็ดูดุขึ้นนะครับ โอ้โหผมชอบท่า reload ของเขามากนะทุกคนดูนะตอน reload นะครับ บีบแม็กทิ้งอะ <laughs> เพราะว่า magazine มันเป็นน้ำแข็งไงมันก็บีบแม็กทิ้งแล้วมันก็ใส่เข้าใหม่โอ้โหเท่จัดแต่ว่ามันเร็วจังวะ โอ้โหเท่มาก โอ้ โห โอเคตอนยิง โคตรเฟี้ยว โอ้โห ถ่ายตรงนี้นี่คืออย่างเท่อะขอลองกดท่าหน่อยดิ โคตรสุดว่ะทุกคน โอ้โห ตึงเกินพี่น้องตึงเกินพี่น้อง เกือบ 20,000 นะฮะ ไม่ได้มาง่ายๆนะเกือบ 20,000 เนี่ย หูคาโม่อย่างเอาอ่ะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับทั้งสองกระบอกนะทุกคน สวยสดงดงามครับ แจ่มโพดแล้วอีกอย่างนะครับคือหลังจากที่ผมทำการสุ่ม JK ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้เจ้าตัวนี้ครับยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลจากการที่อาวุธ Mythic JK ถึงระดับสูงสุดหรือว่าอัพจนถึงเลเวล5นะครับก็จะได้เป็นกรอบรูปและก็น่าจะเป็นสติกเกอร์หรือเปล่าโอเค ผมติดตั้งไปเลยแล้วกันผมคิดว่าอันแรกเมื่อกี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับมาดูกันดีกว่านี่ไงก็เป็นสติกเกอร์นะครับนี่เลย แค่นี้จริงๆเหรอ <laughs> ไม่มีใครเห็นนะ โอ้โหก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว camo นะครับคลิปนี้ก็ต้องเป็นการรีวิวเพียวๆเลยนะครับขออภัยจริงๆนะใครที่แบบรอให้ผมมาเล่นให้ดูนะครับ JK ผมเล่นให้ดูแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นแม็กไฟแล้วก็อยากจะดูแนวทางในการเล่นนะครับผมก็ทำไว้ให้แล้วแล้วก็คลิก6แน่นอนนะครับผมจะมาทำคลิปคลิก6อีกครั้งครับรอติดตามชมได้เลยคลิก6อย่างเอาเดี๋ยวผมไปใช้ทั้ง skin นี้และก็ camo ไปในตัวนะครับแล้วก็ไปลง rank กันมันเดือดๆกันดีกว่านะครับทุกคน20 kill บวกตึงแน่นอนกดไลค์กด sub กันไว้นะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมมาจบเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีฮะ